หวัดดีค่ะ เขาพามา ขึ้นเขาค่ะ เขาสิไปเบิ่งอีกว่ามันมีเห็ดบ่ ย่างมาหาเล่นน้ำแหละค่ะเลาะเล่นดูบรรยากาศนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเห็ดมันเริ่มออกแล้วนะคะเหมือนที่เขา ไปท้ายเมื่อนั่นแหละ ให้ดูบรรยากาศโดยรวมของ อากาศค่ะเนี่ยบ้านหลังเนี่ย ติดเขา ต้นแอปเปิลค่ะ โอ้ยลมยางแห้งเลยค่ะ อากาศดีมากเลยค่ะ นู่นฝั่งนู้นเขาเจ้าเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนกันเยอะมากเลยค่ะเฮ็ดสวน ไถปลูกนั่นปลูกนี่ เดี๋ยวฟังนี้นะคะ นู่นค่ะเห็นบ่คะสันเขา เมืองเฮาตรงนู้นค่ะตรงที่เห็นภาพ เยอะๆนะคะนี่นี่เมืองเฮาอยู่ตรงเนี้ยค่ะ แล้วสิมีเขาอ้อม สีเหลืองๆนั่นเป็นดอก ที่นี่เขาเอิ้น rapeseed นะคะ เอาเม็ดมันไปเฮ็ดน้ำมันนะคะน้ำมันพืชน้ำมันนี่อย่างประมาณเนี้ย เนี่ยค่ะเมืองเฮาอยู่ตรงนี้ เป็นอำเภออำเภอหนึ่งแหละค่ะคิดว่านะถ้าเปรียบเทียบ บ้านเฮา คนอยู่ในเฮ็ดอาชีพอาชีพเกษตรกรรมนะคะ อาชีพเกษตรกรรม เป็นทางเส้นเดียวก็เข้าย่างมาเมื่อนั้นแหละค่ะแต่ว่า ตอนนี้หญ้าขึ้นสูงมากเลยเพราะฝนมันตกบ่อยนะคะ ได้ยินเสียงจิ้งหรีดป่ะคะ ตอนนี้เขาอยู่ในสวนแอปเปิลนะคะ เขาเจ้าปลูกไว้เบิ่งดูค่ะ แต่ว่าปลูกนานแล้วแหละเฒ่าเบิดแหละ แบบ หญ้าแบบสั่นเขียวขจีมากเลยค่ะ เขาเจ้ามันตัดหญ้าด้วยเนี่ยค่ะแต่ว่าช่วงนี้ท่านได้ตัดดอก ตัดแบบ แล้วก็ปล่อยให้มันแห้งแล้วไปเก็บให้วัวให้ควายนะแม่ค่ะ ไม่ใช่ควายเสีย เก็บให้วัวให้แกะนะแม่ค่ะ อยู่อีกฝั่งหนึ่งของ เถียงนาหน่อยนะคะ ตรงนี้เขาจะปลูกข้าวโพดค่ะ ปลูกข้าวโพด เป็นแถวเป็นแถวไป พูนฟังผุนที่เห็นเห็นมีดินแดงๆนะคะเจ้านาสิปลูกวีดหรือปลูกอย่างค่ะ บางที่ก็ปล่อยโล่งนะคะไว้ให้มันหญ้าขึ้นแล้วก็ ไปเกี่ยวหญ้ามาไว้ไปตัดหญ้าไว้ให้พวกแกะนะคะ หญ้าสำคัญมากเลยค่ะของฝรั่งนะคะเพราะว่าเขาเจ้ามีฤดูหนาวเนาะหนาหิมะ มันสิทำให้แบบ ถ้าบ่เก็บหญ้าไว้มันสิบ่มีหญ้าให้แกะให้หยังกินนะคะ มาคนเดียวนะคะ โรมาเนียสิเป็นแบบนี้ละค่ะ สิเป็นที่ลุ่มสลับกับเขา แล้วก็เนินแบบนี้ มันสิเตียนมากเลยนะเขาเขาเจ้าถ้าเป็นเขาแบบเนี้ยค่ะ ที่ว่าแม่นแถวป่าสนนะ สิเตียนมากเลยเขาเจ้าก็สิปลูกต้นผลไม้ใส่นะคะ ทำแปลงพวก ปลูกข้าวโพดปลูกข้าวสาลีเนี่ยก็ ทำแบบตามเนินๆแบบเนี้ยแหละค่ะ เขาเจ้าสีไถต้นไม้ออกหมดเลยนะคะบ่ให้มันเหลือต้นไม้เลยตรงที่ใด ตรงใดที่เขาเจ้าเฮ็ดแปลงเกษตรนะเพราะว่าเขาเจ้าใส่รถไถใหญ่นะคะ รถไถใหญ่รถใส่ปุ๋ยแบบ คันใหญ่ๆอะค่ะ ที่เขาเจ้าใส่ปุ๋ยน้ำใส่อยู่นี่เห็นเขาเจ้าใส่ปุ๋ยน้ำนะคะ ปุ๋ยเม็ดก็มีอยู่แต่ว่าเขาเจ้าสิหว่านในพื้นที่ที่มันหน่อยๆนะคะบ่แม่นว่าพื้นที่ที่มันเยอะๆนะคะ เพราะว่าอยู่นี่เขาเจ้าสิแบบถ้าเฮ็ดแปลงเกษตรเขาเจ้าสิเฮ็ดแบบโล่งเตียนมากเลยค่ะบ่มีต้นไม้ระหว่าง ระหว่างแปลงที่เขาเจ้าอันแปลงไร่เขาเจ้าเลยค่ะ บ้านเฮาภาษีเฮ็ดเป็นฮ่มนะคะมีสิมีฮ่มต้นไม้ฮ่มอหย่างสินะคะ ซับระหว่าง ให้ สวนหรือว่า นาอหย่างประมาณนี้แต่ว่าอยู่นี่สิเฮ็ดแบบ เตียนแบบนี้เลยค่ะ โล่งไปเลยอะ เวลาตรงไหนที่เขาเจ้าบ่ได้ ปลูกข้าวโพดปลูกข้าวสาลีหรืออหย่างสิเขาเจ้าก็สิเป็น ที่หญ้าโล่งเตียนเอาไว้ให้เลี้ยงแกะนะคะเลี้ยงแกะเลี้ยงวัว แถวเฮาสิอยู่เขตทรานซิลเวเนียนะคะก็เลยสิอยู่สลับกับเขาต่างๆ ตรงนู้นค่ะตรงตรงนู้น เห็นบ่ชัดนะคะในกล้องเขาสิเอิ้นอหย่างว่าเอิ้นสันเขาอหย่าง คาเนเปียนบ่หรืออหย่างนี่แหละค่ะ คาเพเทียนคาเพเทียนค่ะ สันเขา ที่ใหญ่ที่สุดในโรมาเนียมั้งค่ะเขาว่าจังสันนะ เนี่ยค่ะทางรถ เนี่ยทางรถ เห็นสายอันนี้บ่ค่ะเนี่ยเนี่ย เนี่ย เขาเจ้าใส่ อ่าระบบไฟโวลต์ต่ำที่เอาไว้ไล่ เอาไว้กันพวก เอ่อ สัตว์ต่างๆที่สิเขามากินนะมันสิมีกระต่ายสิมี หมี สิมีจิ้งจอกนะคะ นี่สิ เขาเจ้าก็เลยอันเนี้ย ไฟโวลต์ต่ำนะคะมันอยู่ที่เท่าไหร่บ่ฮู้อะ แต่ว่าสัตว์บ่ตายนะคะแค่ช็อตเฉยๆ เนี่ยค่ะใส่เสาไม้แล้วก็ตีตีตีไป เป็นลักเป็นลักไป แบบนี้ค่ะ แบบที่สวนเขามีอะค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะแถวนี้มีแต่เขา อากาศแบบ บริสุทธิ์มากเลยแถวประเทศ แถวประเทศเนี่ยค่ะ คล้ายๆว่าป่าไม้มันยังมีเยอะอยู่ไหมคะป่าสนนะคะ ถึงจะมีตัดแหละตัดเยอะมากเหมือนกันแต่ว่า ก็ยังเป็นธรรมชาติแบบเยอะมากเลย เอ่อเจ้าฟ้าชัยชาญอยู่อังกฤษเพิ่นมาซื้อบ้านอยู่นี่แหละค่ะแต่ว่าอยู่อีกเมืองหนึ่ง เมืองไหนยิ่งเป็นอยู่ในป่าเลยอะค่ะ อยู่อีกเมืองนึงเพิ่นมาซื้อเขาจะเอาสิออกทีวีนะคะว่าเพิ่นมาซื้อ ที่แล้วก็ สร้างเป็นเมืองรีสอร์ทนะคะ เพิ่นก็สิมาเยี่ยมเป็น ครั้งคราวช่วงอากาศมันดีนะคะ โรมาเนียเป็นประเทศที่ยังแบบ ธรรมชาติยังดีอยู่ค่ะทรัพยากรธรรมชาติยังดีอยู่ แต่ว่า ถามว่าเป็นหยังเขาเจ้าคือบ่รวยอยู่ที่ผู้นำอีกแหละค่ะเนาะ แต่ละประเทศก็ การเมืองคล้ายๆกันเลยแหละค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องการเมืองแต่ว่า ทรัพยากรนี่เยอะมากเลยค่ะประเทศเนี่ย โอเคค่ะ เฮากะ สิพาเดินไปถึงหน้าบ้านนะคะ